สวัสดีครับทุกคน สวัสดีตอนเช้าๆที่เมืองพัทยากันนะครับ วันนี้จะพามาชมตลาดปลานะครับ ตลาดปลาที่เป็นพี่ๆชาวประมง อ่า ไปลากอวนหรือไปใส่ปลาขึ้นมานะครับ ตอนเช้าๆนะครับ ซึ่งใส่ขึ้นมาได้นะครับ ก็จะเป็นพวกปลาหมึกนะครับ ปลาหมึกปลา แล้วก็ปูนะครับ วันนี้ปูตัวใหญ่มาก อันนี้หมึกหมึกกระดองนะครับ ผมถามพี่เขาเป็นหมึกกระดองนะครับ ตัวใหญ่มากนะครับ ซึ่งอ่าอันนี้ก็คือปูนะฮะ ปูแกะกันใหญ่เลยนะครับ พี่คนพี่เรือเรือลำนี้ได้เยอะมากนะ ผมยืนยืนดูพี่เขาแกะนะครับ มีแต่ตัวใหญ่ๆนะฮะ สดๆทั้งนั้นเลยนะครับ ซึ่งปูนะครับ ซึ่งปูหรืออาหารทะเลหรือปลาหมึกหรืออะไรพวกนี้นะครับ ที่ขึ้นมานะครับ พวกพี่ๆเขาก็จะชั่งแล้วก็ขายอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ขายอยู่ตรงนี้แล้วก็ขายเฉพาะตอนเช้านะครับ ถ้าสายๆวายแล้วพวกพี่ๆเขาก็จะเริ่มเก็บเรือเก็บสัมภาระนะครับ แล้วก็เคลียร์สถานที่ไปนะครับ จะมีเฉพาะช่วงเช้าเท่านั้นนะครับ ใครมาทันก็ทันนะ อาหารสดๆทั้งนั้นนะครับ อาหารสดๆทั้งนั้น เป็นปู เป็นปลาหมึก เป็นปลาอะไรต่างๆนะครับ
มันก็จะไปเหมือนเดิม
ซึ่งในส่วนที่มากับ
แต่เม่นคนละเม่นกันกับไอ้
อวนนะครับ
อ๋ออันนั้นเม่น
ดำๆ
ที่ไม่ได้
ดำ
ใช่ไหม
ใช้ก็เนี่ยอย่างเช่นอันนี้เป็นหอยเม่นนะครับเม่นเม่น
อันนี้มันโตก็ตัวประมาณเท่านี้
อ๋อ
เม่น อันนี้นะครับ ผมถามพี่เขาพี่เขาก็บอกว่าก็จะปล่อยขึ้นสู่ธรรมชาติเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่า มันไม่ใช่มันไม่ใช่อาหารนะกินไม่ได้นี่นะครับ เห็นไหมมีคนเดินเต็มไปหมดนะครับ ก็คือ คือสดนะไม่ต้องไม่ต้องฟิชไม่ต้องอะไรคือขึ้นจากเรือก็ขึ้นจากเรือขึ้นจากอวนก็คือ นำมาประกอบอาหารได้เลยนะครับ สำหรับพี่ๆเพื่อนๆท่านไหนที่สนใจอาหารทะเลตรงตลาดที่ผมรีวิวนี้นะครับ สามารถมาได้ที่ตรงฝั่งหาดจอมเทียนนะครับ หาดจอมเทียนนะครับ มีเฉพาะช่วงเช้าเท่านั้นนะครับ ย้ำนะครับ มีเฉพาะช่วงเช้านะครับ สามารถมาเลือกซื้อได้เลยนะครับ ช่วงเช้าๆกันนะครับ หรือพี่ๆเพื่อนๆท่านไหนมาไม่ถูกสนใจ สามารถเม้นถามใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ